พระพุทธอิสระก็ได้แสดงความคิดเห็นกรณีที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทำหนังสือถึงพรรคการเมืองและกลุ่มที่เห็นต่างให้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับขณะที่เช้าวันนี้ได้หารือข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปประเทศกับประธานและรองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติและย้ำว่าต้องมีการทำประชามติเพื่อให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วม เช้าวันนี้ที่อาคารรัฐสภาพระพุทธอิสระได้เข้าพบกับนายเทียนฉายกีรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.และนายบวรศักดิ์อุวรรณโณรองประธานสปช.พร้อมนำข้อเสนอแนะในการปฏิรูปประเทศให้ผลักดันสถาบันการเมืองแห่งชาติรวมถึงผลักดันเรื่องการออกกฎหมายห้ามได้ข้อสรุปแล้ว เก้าสิบ ข้อโดยจะขอให้พิจารณาทบทวนเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างรัฐกับบริษัทที่ได้รับผลประโยชน์ในลักษณะสัมปทานจาก ห้าสิบ หกสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่ ขณะเดียวกันจะมีการเสนอเรื่องการศึกษาโดยให้ปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาเน้นเรื่องของการโตไปไม่โกงพร้อมจะเสนอให้คดีคอร์รัปชันไม่หมดอายุความและประชาชนสามารถร้องเรียนได้ด้วยตนเอง โดยจะยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติต่อไป ส่วนการหารือกับนายบวรศักดิ์จะขอให้ตั้งสามสภาหลักคือสภาศีลธรรมคุณธรรมสภาเพื่อเกษตรกรชาวนาและสภาพลังงานพร้อมกันนี้จะนำหัวข้อการหารือกับนายเทียนฉายมาเสนอด้วย ทั้งนี้พระพุทธอิสระยังระบุถึงกรณีที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทำหนังสือถึงพรรคการเมืองและกลุ่มเห็นต่างให้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นนั้นเป็นเรื่องที่ดีที่จะให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมโดยเฉพาะกลุ่มที่เห็นต่างส่วนพรรคการเมืองที่ปฏิเสธการเข้ามามีส่วนร่วมในครั้งนี้มองว่าควรคำนึงถึงประโยชน์ประโยชน์ของประชาชนที่ให้เกียรติเลือกเข้ามาเป็นตัวแทนดังนั้นควรทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจและจะได้ไม่ถูกมองว่าเข้ามาด้วยประโยชน์ส่วนตัว พระพุทธอิสระย้ำว่าการทำประชามติเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ นอกจากนี้จะมีการเสนอเรื่องการศึกษาโดยให้ปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาเน้นเรื่องโตไปไม่โกง